รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
โอ้ย ละบุญเอ๋ยบุญคุณล้นทางสองคนพ่อกับแม่ได้ละนาย เมื่อบัดนี้ให้คิดเห็นแล้วแน่ยามเท่าแก่ไปบ่ได้ อย่าไป อยู่ผู้เดียวเด้อละได้ โอ้ยนอน โอ้ ยลันนาม เมื่อบัดนี้บุญคุณพ่อแม่เลี้ยงมันหนักยิ่งกว่าผู้พาม หาแนวได้มาสายกึ่งกันบ่มีได้เองให้ย่อทุนเอาไว้เนื้อหัวเนื้อเก่าเกตมวนเพศภัยพยาธิหายสิไม้มางออกทางกาย บูชาคุณพ่อแม่ไว้อย่าไหลลาดอกป่านี้พุ่นแล้ว มันสิมีเว้นนำใส่กรรมให้พี่มางทางงานการที่เฮาสร้างสิทำมาข้าบอกกองได้ทางเด้อคือจังมีแนวจองเหตุพอใดก็บ่ได้มันดึงไว้ให้ลายเขิน บ่แม่นว่าสิเอิ้น โอ้ย โอ้ ยโอ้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  โอ้ย โอ้ย เมื่อบัดนี้บ่แม่นว่าสิเอิ้นหาเพิ่นแต่ยามจน ยามขัดสนบ่เห็นทางจังนบหาให้มาสวยบางคนรวยแล้วลืมท่านมัวทำงานจนลืมว่า ผู้ที่เลี้ยงเฮามาจนมีมือนี่ได้แม่นไผนอบ่จื้อจำ บ่เคยถามพ่อแม่ซ้ำว่ากินอยู่ดอกแนวใด บ่ได้ไปหัวซาว่าแต่โตนั้นงานยุ่งบางคนมัวแต่ไปยุ่งน้ำอบายสายกินเที่ยวเด้อแม่เด้อบ่มาเหลียวเบิ่งผ่านบ่เคยปันปอนสตางลูกคำเอ้ย ปล่อยพ่อแม่ให้อ้างว่างนอนนั่งรอวันดี ในขวบปีสิมีมาให้ซื่นสมอยู่สองมือ นั่นก็คือวันแม่จังมาแล้วดอกครั้ง หนึ่ง ลูกแม่เอ๋ย โอ้ย โอ้ยมีโอกาสได้ทราบซึ่งแต่วันพ่อต่อหนึ่งปี มาหาเพิ่นในมือนี่บ่แม่นว่าสิมาดน วายแล้วหนฝ้าวหนีป่า ฝ้าวหนีป่าแลนไปหาสุมพากง ตั้งเป็นวงคนแนวแก้มมากินกันจนวันลวงพ่อแม่ห่วงยานเจ้าเมาเหล้าให้หมู่หาม มือสิขึ้นอีกซ้ำกาพ่อแม่ขอลากลับ จกกระเป๋าออกมารับบอกว่าเหลืออยู่สองร้อยแม่ต้องปลดเอา ซอย จำนำเขาเอาไว้ก่อนลูกแม่เอ๋ยพ่อได้ป้อนให้เจ้าให้คืนเยาทินสถาน นารู้ตนพวกท่านในปีหนึ่งมีวันเดียวคุณแล้ว ลูกจังเลี้ยวแลมาห่วงหายสมซื่นหลายวันคืนที่คอยจอรอเวลาพ่อหน้าอุ่นดอกคำเอ๋ยพ่ออยากหมุนโลกได้ให้วันไกลนั่นมอมา ลองทบทวนเบิ่งก่อนหน้าคนมีค่าในหัวใจคุณแล้ว มีแนวใดแทนคุณทรงนุ่นให้เล่าบางบ่แม่นเอาแต่เงินจ้างหามาวางให้ใส่ใจ คิดเบิ่งเด้อกลัวว่าเฮาสิเติบใหญ่ไผถนอมกลมเกียงโอ้ยคอยเลี้ยงคิดเบิ่งเอาลูกคำเอ๋ย อย่าปล่อยให้ผู้เฒ่าให้เล่าอยู่ตามภาษาลูกคำเอ๋ย หาเวลามาฟังเสียงทรงเสบียงให้เล่าด้วยหวังแต่รวยมีเงินล้นสิเวียนวนเข้าไปสู่เป็นลูกอากตัญญู นาโลกตาบาปไว้บ่มีใดสองสักวัน ในสามร้อยหกสิบห้ามือนั้นอย่าหักเพิ่นแต่วันเดียว ให้ดูเที่ยวมาหากันงดงานพาไปเที่ยว พ่อคนเดียว แม่คนเดียว ลูกหลายคนบ่มาไกล สิสอนลูกเขาแนวใดให้เขาได้แนมเห็นปอง ตัวอย่างทำบ่ถูกต้องไผสิยองดอกว่าดี คิดสาเด้อมือนี่คิดให้ทีในหัวใจคุณแล้วบาดเพิ่นไปหนีป่าสิว่าเสียได้ดี ห้องให้เสสวนลมจนเป็นลมกะบ่อวย ยามพอเจ็บแม่ป่วยหาแนวดีมาฝากตอนอ้อ เอาไปปอน กะบอกคืนเด้อละคำ โอ้ยน้อง โอ้ย ลันนา